คณะนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย คว้าแชมป์การขับร้องเพลงประสานเสียงในระดับนานาชาตินะคะได้กลับมาถึงประเทศไทยค่ะซึ่งวันนี้คุณวิภาปิ่นแก้วได้ไปนั่งพูดคุยถึงเบื้องหลังความสำเร็จนี้นะคะก็ทำให้ทราบว่าสมาชิกในวงทั้งหมด สามสิบ คนมาจากการรวมรวมตัวกันของนักศึกษาหลากหลายคณะค่ะซึ่งส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เรียนมาทางด้านดนตรีด้วยไปติดตามจากรายงานค่ะ
พลังเสียงประสานหนักแน่น เร้าอารมณ์ ผ่านความรู้สึกของผู้ขับร้อง จากวงประสานเสียง มหาวิทยาลัยมหิดล บนเวทีแข่งขันระดับโลกที่สาธารณรัฐเช็ก ต่อด้วยเพลงจังหวะเร็วสนุกสนาน พร้อมลีลาท่าทางคึกคัก สอดคล้องกับเพลง รวมไปถึงการไหว้แสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สมาชิกและผู้ฝึกซ้อมวงนี้ มองว่านี่คือความแตกต่างจากกว่า สามสิบ วงที่ร่วมแข่งขันบนเวทีเดียวกัน จนทำให้กรรมการเทคะแนนให้ และคว้าแชมป์ในรายการนี้สำเร็จ
สุดยอดนะ เพราะว่าหนึ่งประเทศเราเนี่ยไม่ได้มีวัฒนธรรมเรื่องร้องประสานเสียง แบบทางฝั่งยุโรปคือเขาเขาโตขึ้นมาเขาจะคุ้นเคยกับการฟังประสานเสียง ของเราโตมาเราไม่ได้คุ้นกับอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการสอนหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเยอะ เสียงก็เหมือนกันนะ ภาษาเราก็ไม่เหมือนเขา ภาษาเขาก็เรียกว่าพูดแล้วก็คือพูดแล้วก็เหมือนกับร้องเพลงไปส่วนหนึ่งละนะของเรานี่ยิ่งต่างกัน ก็ต้องใช้เวลาใช้การฝึก ไม่ใช่ใช้เวลาการฝึกอย่างเดียวก็ต้องมีวิธีการฝึก ที่สามารถจะช่วยเขาได้เร็วครับ
เบื้องหลังความรู้สึกก่อนขึ้นเวทีแข่งขัน สมาชิกบางคนบอกว่านี่คือการแข่งขันระดับโลกครั้งแรก รู้สึกกังวลไม่น้อย บางคนต้องปรับตัวกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง แต่นี่ไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้พวกเขาท้อ กลับทำให้สมาชิกในวงทุกคนตั้งใจแสดงความสามารถเต็มที่ แม้จะมีเวลาฝึกซ้อมเพียง เก้า เดือนเท่านั้น ที่สำคัญบางคนไม่มีพื้นฐานการขับร้องเพลงประสานเสียงมาก่อน
เราแค่แชมป์ของประเภทนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาแชมป์ของแต่ละประเภทเนี่ยมารวมกันอีกทีแล้วมาแข่งกันว่าใครเนี่ยเป็นที่สุดของรายการจริงๆเราก็ไม่คิดเลยว่าเราคนไทยตัวเล็กๆเนาะแบบเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมเราด้วยอะไรเงี้ยเราจะสามารถชนะทุกคนที่อยู่ตรงนั้นได้
ใช่ ถ้าเกิดเรามีเรียนหรือว่าบางคนเรียนอยู่กันคนละที่เขาติดเรียนเขาก็ต้องรีบเพื่อที่จะนั่งรถมาจากอย่างมหิดลพญาไทหรือแพทย์ศิริราชที่เรียนอยู่ที่โรงพยาบาลก็ต้องนั่งรถ มาที่วิทยาเขตศาลายาเพื่อที่จะเรียนเรียนในห้องนี้แหละครับ
ก่อนหน้านี้คณะขับร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยมหิดลไปประกวดที่ประเทศเยอรมนี มีวงเข้าแข่งขันกว่า สองร้อย วง และคณะขับร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยมหิดลได้รับเหรียญเงิน สอง เหรียญ แม้ในเวทีนั้นอาจจะไม่ได้รับเหรียญทอง แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จบนเวทีถัดมา
เราได้เหรียญเงินเราเรารู้สึกแบบภูมิใจมากเลยนะ <laughs> แล้วเราก็ได้เอานำข้อข้อเสียของเราเพราะกรรมการเขาเขียนว่าเออมีติตรงนู้นตรงนี้มาปรับในระหว่างที่กำลังจะไปแข่งที่เช็ค ที่โอลมุกพอเราได้ปรับแล้วที่โอลมุกแล้วก็เลยก็เลยได้รางวัล ผมว่ามีส่วนด้วยเพราะเราได้ลองเวทีมาก่อนแล้วเวทีใหญ่มากแล้วมาเจอเวทีนี้ ครับ
บทเพลงสุดท้ายก่อนจบการแข่งขัน แชมป์รายการนี้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ ความฝันอันสูงสุดมาขับร้องประสานเสียง สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างมาก แม้ผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจภาษา แต่คณะผู้ขับร้องถ่ายทอดอารมณ์สื่อไปถึงผู้ชมได้ แม้ว่าการร้องเพลงประสานเสียงอาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมของคนไทย แต่การคว้าแชมป์ในระดับนานาชาติครั้งนี้ถือเป็นการประกาศให้ชาวต่างชาติรับรู้ถึงความสามารถของคนไทยที่ผ่านการฝึกฝนอย่างตั้งใจ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน